สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาตกปลาคือเก่าแล้วครับผม เป็นคลอง หมายเก่าครับที่มา คลิปที่แล้วที่ได้ปลากดนะครับผม มื้อนี้ก็จะมาคือเก่าใส่ตะกั่วแล้วก็ใส่ดวงเบ็ด เหน็บไส้เดือนคือเก่าครับบ่ได้ใส่ห้ำบ่ได้ใส่อิหยังเลย ก็เป็นปลาหลากหลายชนิดครับพวกปลาขาวปลาอีแปง ปลากาปลารดปลาหลาดจั่งซี้ครับมันจะกินพวกไส้เดือน ช่วงน้ำไหลน้ำแดงๆจั่งซี้ล่ะครับ มื้อนี้ฝนตกครับเมื่อคืนตั้งแต่ตี 2กว่า เพิ่งหยุดประมาณ4 โมงกว่าครับก็เลยเพิ่งได้ออกหมายมาได้ครับ ไปครับเดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้สิได้ปลาอิหยังแหน่ครับมันเป็นปลารวมนะครับถ้าตกแบบนี้ใส่ไส้เดือนจักจะได้ปลาอิหยังแหน่แต่กับมื้อนี้ก็อยากได้ปลารดครับ เอาไปกินมื้อนั้นปิ้งอู้แซ่บครับผม ปลารดโตใหญ่ไซส์งามเลยครับคลิปก่อนได้3ตัวปีนี้เบิ่งสิคลิปนี้เบิ่งสิได้บ่ ไปครับเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งนำกันครับมันสิมานบ่มื้อนี้ หลังจากฝนตกเสร็จเพิ่งเซาแต่ก็ยังลิ่นๆปล่อยๆอยู่ครับมันสิเป็นจั่งใดบุ น้ำก็เหมือนจะขึ้นมาจักหน่อย ไหลแห้งจักหน่อยเพราะเมื่อวานน่ะฝนตกเมื่อคืนน่ะฝนตกไปครับติดตามกันเบิ่งครับ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆนี้นะครับผมติดตามกันให้กำลังใจกันไปครับ ไปครับผม ไปครับลงเลยครับเหยื่อแรก น้ำทรงเหมือนจะแห้งก็คลิปก่อนเพราะว่าคลิปก่อนผมจะเข้าไปในนะครับแต่ตกอยู่ข้างใน มันแดดครับอยู่ทั้งสะพานนี่ก็กินดีอยู่ครับแต่มื้อนั้นมันแดดก็เลยบ่ได้มาเล่น เดี๋ยวมื้อนี้จะลองเล่นเบิ่งเพราะคลิปก่อนนี่มาเล่นอยู่นี่ตอนจะกลับแป๊บเดียวครับมันก็ตอดดีอยู่ มื้อนี้น้ำทรงไหลแห้งจักหน่อยครับ เอาไว้เลยครับ รอฟังเสียงกระดิ่งครับบัดนี้ เอาเบ็ดมา3คันครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะลง2หรือลง3ถ้ามันกินดีก็จะลง2ก่อนแล้วครับเดี๋ยวเอาบ่ทันมัน ไปครับผม เล่นแล้วครับผม น่าจะโดนแล้วครับ ปลาแป้งหน่อย เอ้า อู้บ่โดนครับ หมดแล้ว เหมือนจะถูกแต่ว่าถูก <laughs> เอาไหมครับ รถไฟฟ้า นิ่งเลยครับ เดี๋ยวผมว่าเทิงสะพานนี่บ่คือดอกครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปทางเก่าพุ่นครับ ที่ผมเล่นคลิปก่อน ช่องน้อยๆโยนเอาก็พอได้กินอยู่ครับ ทางในน่าจะกินดีกว่านี้ สะพานนิ่งเกินไปบ่ไหว โยนเปลี่ยนเหยื่อไป คันละ 2-3 เหยื่อแล้ว ก็มีตอดซื่อๆครับบ่ติดเลย ไปครับเดี๋ยวย้ายเข้าไปทางในพุ่นแล้วครับผมไปครับ เสียงกระดิ่งดังยาวเลยครับ เดี๋ยวมาเก็บเป็ดคันนี้ ติดคันใดเนาะ คันน้อยคันน้อย ปุ๊บน่าจะโดนแล้วแหละนี่ อู้บ่โดนเอ้า เป็นไปได้จังใด ตอดให้ตอดขาดแท้ ตอดซื่อๆดิ เอา ก็เอาแล้วอันนี้ก็เอา นั่น ปลากระแยงครับปลากระแยง แต้มแรกมาแล้วครับ ปลากระแยงใส่พอดีเลย นะครับ หมานนี่แหละครับมองหมานผม เดี๋ยวโยนอันนี้ไปก่อน ผมว่า จุ่มนี้ได้ปลากระแยงดูครับตอนนั้น ตียากค่อนข้างปลาอันนี้ครับ บาย ต่อเลย คันนี้ สามคัน เก็บประมาณกันครับบัดนี้ ประมาณลงถังเลยครับแซ่เลย เอาแล้วครับผมเล่นสามคัน คันนี้ก็ไปแล้วครับเนี่ย อันนี้ปลาอะไรอู้สวยๆอยู่ ปลากาวะครับ โอ้ ปลาขาวปลาขาว ปลาอีแปงครับ มาแล้วครับ ตัวที่สอง หมันปลาอยู่ใต้ห่มไม้นี่แหละผมว่า ปลาอีแปง ใช้เบ็ดดวงหน่อยมันครับ ได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้ว เอาบ่ทัน กดไปแต่บ่อยู่ ไปต่อรถ ปลาตองครับพี่นั่นน่ะ มันโตน้อยเว้ย พี่เอาบ่ ปลาตองหน่อยบ่เอาดอกครับ ไป สิยั่งบ่น่าจะยั่งอยู่ดอกครับ อันนี้ใส่ดวงเบ็ดดวงน้อยครับปลาตองเลยเข้า เลยกินได้ ใส่เห็นไหม ตัวไหม ปลายังมากินล่ะ ทำไมดิ ตั้งแต่ปล่อยปลาตองตัวนั้นไปครับ ตอนนี้เงียบครับผม บ่น่าปล่อยเลยครับ เงียบเลย เงียบเลย เที่ยง 40แล้วครับ เงียบเลยนะตอนนี้ ปลาบ่เข้าแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงปลาเงียบแล้ว <sighs> คันนี้ตอดอยู่ครับ โดน ปลาหยังเนาะ โอ้ ปลาขะแยง ปลากระแยงหน่อยครับ เอาครับ เอา ปลากระแยงได้ 2-3 ตัวแล้วครับ เอาหมดครับตอนนี้ ทุกไส้ 4 เดือนก็ใกล้หมดแล้วครับ ปลาอีหยังคือสวบแห้งดิ ดังตุ๊บมัน ไปไหมนี่ โอ้ย บ่ทันครับ เสียดาย เสียดาย บ่ทัน บ่ทัน คันใหญ่สิได้เอาไว้ล่ะครับ เดี๋ยวลองเล่นๆคันน้อยคันเดียวครับ หลายคันหลายขานเบิ่งครับ เพราะว่าถ้าเบิ่ง ถ้ามันกินแล้วมันเอาบ่ทันครับ เหลือเล่นอยู่คันเดียวนี่แหละครับ เก็บเบ็ดมาไว้หมดแล้ว ไส้เดือนก็จะหมดแล้วครับผม เวลาก็จะ ทางนี้ บ่ายโมงแล้วครับ บ่ายโมง 13 บ่าย 2 บ่เกินบ่าย 2ครับ เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วครับ เล่นคันเดียวนี่แหละครับ ลุ้นอยู่คันเดียวนี่ครับ คันมันกินก็จอบวัดจอบเอาให้มันทัน มันตอดไปแล้วครับเที่ยหนึ่ง ยังใส่เหยื่อหมดเลยล่ะครับ กินหมดไวอีหลี ฝนรินมาแล้วครับ พู้นครับ อากาศดี มันบ่ตกแฮงหรอกครับ มันตกรินซื่อๆ อันนี้เราก็อยู่ใต้ร่มไม้อยู่ครับผม ได้ยินแต่เสียง อู้ ตอดแล้ว ตอดแล้ว ได้ยินเสียงปลาค่อสวบอยู่ในป่าเขาพู้นครับ โอ้ เป็นตาโตใหญ่แฮงครับ คันแม่นมีเบ็ด เล่นเบ็ดคันเป็นคือเพิ่นนี่คือสิดีครับ ที่คันไม้ไผ่ยาวๆนะครับผม ใส่เกาะเขียดติครับ เกาะเขียดหรือเกาะปลาน้อยติ ที่เพิ่นเฮ็ดกัน หย่อนลงมัน พอหย่อนลงหม่องมันกัดเนาะครับ หม่องมันสวบ หม่องมันหยัง ย่างหาหม่องมันสวบปุ๊บ แล้วก็หย่อนลงแถวๆนั้น เคาะๆๆๆ คันมันกินก็ แต่เพิ่นวัด อู้ ปลานี่ลอยฟ้าเลยครับ เบิ่งดีขนาด เป็นตาม่วนอยู่ครับแบบนั้น ผมก็บ่แน่ใจว่าเพิ่น เขาเอิ้นว่าตกปลาแบบใด เขาเอิ้นว่าตกแบบใดจั่งใดนะ ผมก็บ่รู้ แต่เห็นนี่ผมเป็นตามันอยู่ครับ ไปครับพี่ๆน้าๆ เก็บของกลับบ้านครับ ฝนก็จะมาแล้ว บ่าย 2แล้ว ผลงานก็ประมาณนี้แหละครับ พอได้ <laughs> อันนี้ปลาตอง ปลาตองน้อย ปลากระแยง ปลาตองน้อย ปลากระแยงสามตัวครับ แล้วก็ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวผมนึกว่าได้สองตัว ได้ปลาขาวตัวเดียวครับ ปลากระแยงสามตัว แล้วก็ปลาตองตัวหนึ่ง ห้าแต้มครับมื้อนี้ ปลากระแยงนี่หมกได้ครับ อันนี้ปิ้งได้ ปลาตองน้อยนี่เฮ็ดจั่งใดน้อครับ ว่าจะปล่อยก็บ่ได้ปล่อย เลยได้เอา ไปครับ ห้าแต้มน้อยๆ ครับมื้อนี้ พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ครับ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วครับ กินครอบครัวน้อยๆ ครับผม ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ พี่ๆ น้าๆ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าคิดว่าน่าจะไป เดี๋ยวพาไปยิงปลาครับมื้ออื่น เพราะว่ามันฝนฟ้าครึ้ม ปลาหนองสาธารณะหมู่บ้านมันน่าจะลอยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นน่าไปยิงปลา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่ๆ น้าๆ คลิปนี้สวัสดีครับ